ฉันเกิดบ้านตุ่มนะ
ว่าเจอยา
เธอมาร์กไว้ให้หน่อย
พูดอะไรอ่ะ
ขอให้เป็นผีน้องใหม่นะ เป็นผีที่ไม่มีประสบการณ์นะ
ผีอะไร
ขอร้อง
เบลแม่งตีโคตรไก่
อุ๊ยเบลไม่มีประสบการณ์ใช่ไหม
มาร์กยายังไงอ่ะ ไม่มา
พวกเธอระวังนะ อีเหี้ยเดินโคตรไว
มันต่อแหละแบบ
มันหลงใช่ไหมภูมิ
อัน29 เมตร
ให้มันหลง อุ้ยอุ้ยทำไมมันก็เดินไม่ติดวะ
ปอระวังนะเธอ เฮ้ยมาแล้วภูมิ ภูมิวิ่งมา ภูมิวิ่งมาทางเดิม
อุ้ยมันก็ไม่โดน เออเออ
โดนแล้วโดนแล้ว
คือจะโดนการออโต้เซอร์เวอร์บางทีไหม กล้องไม่ผ่านอะนะ
เดี๋ยวจะปลดออกแล้ว
เออ เออ
เออ หนูพยายามย้อนกลับมาทางเดิมให้ได้นะผู้ปอระวัง ปอมันไล่แกแล้ว แกวิ่งกลับมาทางเดิม เออ มันติดสายสิญจน์ใช่ไหม
วาย มันโง่
วิ่งมาวิ่งมาหน้าตุ่มไม่ใช่ตีใครวะน่ะ
เฮ้ยอย่าขวางดิ
เธอบอกผีอย่าขวางใช่ไหม
พี่บอล
ผีขวางผีขวาง
พี่บอลมันโดนกล้อง
เออเอ้ยปออย่าลงน้ำ
โอเค ไม่ลงไม่ลงลงมาแอบลงมาแอบ
ขึ้นมาขึ้นมา แกมันชิปหาตัวโทรได้
เอาเหรอ
อาชีพหาตัว
ไม่เชื่อมันไปหาใครวะน่ะ
วาย เอาหนูได้ไหมเอาหนู
วน มาทางตุ่มวนมาทางตุ่ม
มาเดี๋ยวมาแล้ว
มาแล้วมา
เออ
อ่ะ
แล้ว
หน้าเทา
มากูยิงนะเบลเอาสิ มันมาจริงด้วยพี่กี้
วิ่งมา ไม่โดน
โอ้
กล้องตะปูอยู่ไหน
ว้าย
อุ้ย
กูถ่ายรูปนะมึงทุบสิ
กล้องสะพาน
นี่แน่บอกแล้วว่าอย่าเข้ามาอีบ้านายามขาเมื่อกี้ดูผีมาหาหนูค่ะ
กำลังได้รับบาดเจ็บ
ทำไมหัวใจฉันเต้นแรงจังอ่ะ พี่อยู่ในบ้านมันเอากับนายามอยู่ อีเหี้ย มันกดเกาะบ้า
อุ้ยอุ้ย ลงตุ่มไว้ก่อนกลัว
ยัง
กลัว เออ
<laughs> อุ้ยเกมนี้เรารอดนะปอ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอปอหน้าแดงแล้วอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
พี่ปอพี่ปอ
ไม่นะ
พี่ปออยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยอุ้ยทางตัน
พี่ปอโอ้โห ผิดมันเรื่องกันไหม
เสียงเสียงเพ้อของเธอนี่เหมือนแบบอ่อนใจกับพี่มาก
เปล่าไม่ใช่
เฮ้ยทำไมสองทีตายเลยวะ
เธอโทรบางไง
ต้องให้พี่ปอนเล่นนะยาม
เออต้องให้เล่นนะยา
นะยามเลือด2 stamina 4อุ้ยมันถึกโยมันอะไรยะทำไมอะอะไรยะ
ว้าย
อะไร
อีเหี้ยมันมามันเดินอ้อมบ้านไว้มันไม่กล้าเข้าบ้าน
กี้มันตอแรกหรือเปล่ามัน
<laughs>
จริงมันมายิงนะฮะ
ฉันกำลังย่ออยู่แล้วมันมาข้างหลังอ่ะ พี่สวดต่อนะไปชุบปอหน่อย โอ๊ย
ยอมแล้วอันไหนพี่กี้ถ่ายโดนแล้วหนูจะไม่ถูกคัดออกแล้วใช่ไหม
<laughs>
มีนะยาม
อีเหี้ยโดนสายสิญจน์
ว้าว อีโง่ มันมาทำอะเหมือนอะไรอะ
ไม่เห็น
แอม โชว์ตัวเถอะ
เดี๋ยวถ้ามันเดินเข้ามาเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ ปอระวังนะ
ไม่อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลุก
มันยากเหมือนกันนะที่จะต้องคว้ามีดสั้นให้มันตายหมด
จะบอกว่าเล่น The Trickster
ปจุกปจุก
ใช่แล้ว
บอจุก3พิธีเลย อุ๊ยหน้าแดงแล้วว่ะ <laughs> ภูมิมาเร็วไอ้ปอจะถูกขีดแล้ว ปออยู่ไหนเออมาปอหยุดแกอย่าวิ่งสิเดี๋ยว
โอเค
stamina หมด
กลัวกลัว
ไม่พอไป
แกเจอยาที่ไหนแกจำได้ปะ
มา
เดี๋ยวนะ
ไม่ได้
<laughs>
มาเห็นแล้วมาเห็นแล้ว
ภูมิเขาไปจุบกำแพงทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ย
เกิด ยากแข็ง เออ ไม่ กูรอดแล้ว
ว้ายว้ายว้ายฉันไม่ได้ตั้งใจ
เปิดหายาให้
ปากแม่งเลย
ว้าย เหี้ยเอ้ย พี่อยู่กับฉัน
โอเคบอสส่วนตรงนี้
อยู่กับฉัน อยู่กับฉัน เหี้ยอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ เหี้ยโดนแล้วภูมิมาถ่ายรูปเร็ว
พี่เอฟ
ตุ่มตุ่มตุ่ม
ไปพี่กี้นะพี่กี้พี่เอฟเนาะ
อุ้ยเพื่อน
โอ้ยไม่โดนมันเอาหนู ไม่อีเบลเออ
พอสกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
คุณโดนน้ำไปเนี่ย
เพื่อนวิ่งหนีเฉยเลย25%
มันเอาหนูมันเลือกหนู อืมอืม ตายไปเลยอีเบลผีบ้า
เธออย่าจุดนะเธอ99นะพิธีเนี้ย เอ้ามันยังไม่99เลยเธอ
เดี๋ยวบอกกลัวเลยไง
<laughs> หายาให้หน่อย ปอ
มาเอาหนูมาเอาหนู
ปอถือ stamina ไว้
มันอามาเลยวะแต่ก็อาช้าอีกหรอก
เธอเปิดหีบแดงไว้ให้หน่อยเปิดหายาอุ้ยเจอยา เฮ้ยโอ้ย
มันเอาหนูมันเอาหนู
เดี๋ยวพี่ไปช่วยภูมิ
มันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วมันต้องช่วยนะ
มันเอาหนู
เอาท่าไหนใช่ไหมพี่เดียว
โอ้โห
<laughs> เจอยา เธอเจ็บบางยังไอ้ปอระวังนะแกอยู่ไหนอะ
พออยู่แท่นพิธีแต่หาทูปไม่เจอ
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วพิธี3แล้ว
เธอย่อยังไงวะ เอา
ภูมิ เดี๋ยวพี่ต่อให้ ภูมิวิ่งมาภูมิลงตุ่มมาภูมิลงตุ่มมา
โอ้ยพี่กี้ เกตลงแล้วลงแล้ว มันค้างเบลค้าง
เออ
บ้าเลยเบล
อุ้ยอุ้ยอุ้ยภูมิ
<laughs>
<laughs>
มันมากระเด้ากำแพงแล้ว
พิธีไหนยังไม่เสร็จอ่ะพิธี
เออ
พิธีท่าน้ำลงสะพานไป ภูมิพี่อยู่หน้าตุ่มนะพี่ย้อนกลับมาเธอมุดกลับเธอมาทางเดิมได้
โอเคหนูจะ
และตุ่มหนอง
แปะไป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 เอ้ย
พอสวดอยู่ใช่ไหมกับใครเธอสวดกับใคร
สวยกับนายาม
โอเค ผีไป ผีไปหยุดอุ้ย
ไป
ว้ายอีนี่มันเป็นงานว่ะมันรู้แล้วมันรู้แล้วเดี๋ยวภูมิเสียกล้อง ภูมิอยู่ไหนวะฉันอยู่บ้านตุ่มฉันอยู่บ้านตุ่ม
มันฉลาด พี่กี้มาช่วยแล้วเอาไม้หยิบไม้ไม่ติดอ่ะ ลงเลยลงเลยพี่ลงมาแล้วหรอ
ว้าย
ว้าวโดนทำไมถ้ากูโดนแทนอะไรอ่ะฮะ
เฮ้ยเรามียาโดนได้ ย้อนออกมามี stamina ตรงทางภูมิมาภูมิมา
นู่นลงมาแล้วนู่นลงแล้ว
เกาะหมดยังวะ อุ้ยมันงงมันยืนงงยืนงง
มึงบ้าไปนะเบล
เออ
เอาตีมัน
<laughs> นี่ ไปจุด
แกล้งมาฮีเบล
มันวิ่งลงอุ้ยนายามไปจุดเลยค่ะ
อุ้ย
เปิดกล่องเปิดกล่อง
ตีโคตรไปเลยเบลมันใช้อะไรตีของ
ลง
ไปละกูไม่อยู่แล้วบอกเลยหนีแล้วช่วยด้วย
ภูมิพี่ดัก พี่อยู่หน้าตุ่ม
มีมีดมีมีดมีไม้เออ
อยู่หน้าตุ่มนะ
เอลบล็อกตาย
พอหาของมาตีผีเร็ว เออ
น้ำมนต์น้ำมนต์สอง น้ำมนต์สาม
อยู่ข้างล่างเหรอขึ้นมาขึ้นมาปอผีจะขึ้นทางนี้เธอแอบตรงนี้
โอเค
นี่เธอมาแอบตรงนี้ภูมิมาเร็ว
บอกวิ่งไปเก็บของมาให้
นี่ตีมัน มันวิ่งไปไหนวะน่ะ
ไม่โดนอะไรวะ
อุ้ย
พี่กี้ใจเย็นนะก็ยังไม่มา ว้ายกูบอกแล้ว
ปอปอเร็วตีมันปอ
บอก
เดี๋ยว เธอ
พี่
ระวังนะ
กี้
ตีโดนไหมน่ะ
ไม่โดนเลย
<laughs> มีวิ่งมาวิ่งมาปอวิ่งมา ตึง
พี่ปอมาใช้ยาเลยพี่ปอมาใช้ยาเลยพี่ปอเลือดหนึ่ง
พี่ยังไม่เจ็บพี่ยังไม่เจ็บ เอ้าอีผีมึงตามกูมา
ปอวิ่งมาปอไป ปอไปไปใช้ยาภูมิ
พี่ปอไปพี่ปอไป น้ำมนต์น้ำมนต์
เท่าไหมวะเทาปอฉีดยา
เท้าเท้าเท้า โอ้ยมันมีเท่ามันล็อก
เดี๋ยวลอย
ตบมันตบมันเลยพี่กี้ตบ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 เออ
เออ <laughs> ช็อตเมื่อกี้อะได้ อ่ะยาอุ้ยเฮียตุย
อ้าว
ใครทำผีตาย
กูก็ค่ะ
ไม่รู้
นายามได้ยินเสียงเอื้อ
น่ากลัวมันมาก
<laughs>
พอที่เบลไล่พอที่เบลครั้ง